สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้พบกับซาร่าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาบุกกันถึงไร่กาแฟเลยค่ะ มาคั่วมาบดกาแฟกันถึงที่เลยทีเดียว ที่นี่ไร่กาแฟโรบัสต้าจังหวัดระนองค่ะ
ผมเริ่มจากการสงสัยว่า เอ๊ะทำไม พวกเขาปลูกกาแฟเองแต่ไม่ดื่มกาแฟของพวกเขาเอง ผมก็เลยเอา ของเม็ดกาแฟเข้ามาคั่วในกระทะ ผมเอาเม็ดกาแฟเข้ามาคั่วในกระทะ ปรากฏว่าเพื่อนๆทั่วโลกเขาชอบ ดื่มกันเขาบอกว่าอร่อยอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ บังเอิญผมไปเห็นพระราชดำรัสในหลวงที่พระราชทานแก่ เกษตรกรความว่าอาชีพเกษตรกรนี่มันกว้างขวางมาก มันครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการเตรียมการ กระบวนการเพาะปลูก กระบวนการดูแลรักษา กระบวนการเก็บเกี่ยว กระบวนการจัดการ กระบวนการแปรรูป กระทั่งกระบวนการตลาด ผมถึงว่าอ๋อนี่ไงเกษตรกร เราสามารถทำอะไรได้ตั้งเยอะ ดังนั้นผมเลยถามเพื่อนสมาชิกคนที่ปลูกกาแฟ ว่าอยากจะมาหุ้นส่วนกับผมไหม ผมให้ตั้งราคาเอง นี่คือราคาตลาดของพวกเรา แต่พวกเราต้องทำงานคุณภาพนะ ปัจจุบันคนเกษตรกรหลายหมื่นคนได้เข้ามานะนักท่องเที่ยวปีนึง4-5 หมื่นคนได้เข้ามา และเราได้เข้าใจกาแฟกันง่ายขึ้น แล้วก็มากขึ้น
คุณผู้ชมคะ หากใครที่อยากเรียนรู้หรือชิมกาแฟคั่วมือก็เชิญกันได้ที่นี่ค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูป กาแฟคั่วมือ ก้องคอฟฟี่ กระบุรี จังหวัดระนองค่ะ แล้ววันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ